นี่ แกงส้มต้นมะละกอ นะ เอาต้นนะ ไม่ใช่ลูก นะ ที่เราปอกปอกแกะๆ เนี่ย นี่คือต้น เนี่ย อร่อยดีนะ แกงส้มต้นมะละกอ รสชาติเขาจะเหมือนอะไรเปล่า เหมือนหน่อไม้ผสมยอดมะพร้าวอ่อน เมนูทำแกงส้มอ่ะ ของเราก็จะใช้ ปลากระป๋องสองป๋อง อันเนี้ยหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตำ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  น้ำเดือดแล้วก็ใส่ไป ใครจะใส่กุ้งใส่ปลาอะไรก็แล้วแต่ตามชอบ นะจ๊ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ปรุงรสตามชอบของเรานี่ เราเป็นคนกินเปรี้ยวไง กินเปรี้ยว เปรี้ยวมาก เทได้ป่ะ นี่ เสร็จแล้วก็ปรุงรสตามชอบนะจ๊ะ เราเป็นคนกินเปรี้ยว แล้วกัน นี่กัน รสดี แล้วแต่ใครจะชอบ เอ้ย แล้วแต่ใคร กินเค็ม กินหวาน เราไม่ใส่น้ำตาลนะ อันเนี้ย เอ่อ น้ำมะขามเปียก เราใส่ปลา วิน่ากิน คือปรุงรสตามชอบเลย น่ากินเนาะ <laughs> อุ้ย เป็นตาแซ่บ เป็นตาซัง ดูน่ากินน่ากิน อืม ชิมก่อน ปรุงรสตามชอบ อืม อร่อย แต่เราต้องเปรี้ยวอีก กินคนเดียว ไม่มีใครกินด้วย <laughs> แม่ก็ไม่กิน แต่ก็ไม่แน่หรอก เดี๋ยวนี้แม่ก็ชอบกินอะไรเปรี้ยวๆ ปิดฝาเสร็จเรียบร้อย